สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ด่านพิสูจน์ตัว แสงอาทิตย์ท้าวัดพลังแกร่ง “เสือแบล็ค” ศึกใหญ่ ONE ลุมพินี ร้อยสิบสี่ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ONE ยังคงเดินหน้าเสิร์ฟความดุเดือดกันอย่างต่อเนื่องในศึกนัดใหญ่ ONE ลุมพินี ร้อยสิบสี่ ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ โดย “แสงอาทิตย์ ลูกทรายกองดิน” นักชกดีกรีแชมป์มวยสากลวัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีนัดวัดฝีมือกับ “เสือแบล็ค ทอพราน สี่สิบเก้า” มวยกะเหรี่ยงพันธุ์เดือดวัย ยี่สิบแปด ปีจากเพชรบุรี ภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่ง ร้อยสี่สิบ ปอนด์ ก้าวแรกบนเวทีระดับโลกของเขาเกิดขึ้นใน ONE ลุมพินีอีเวนท์ที่ร้อยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งแสงอาทิตย์เขาโชว์ฟอร์มสวยปล่อยหมัดเด็ดเรียกนับจากซูปาเยจัน จอมบู๊วัย ยี่สิบ ปีจากเมียนมา ก่อนคว้าชัยชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์การกลับมาครั้งนี้นอกจากความหวังในการคว้าชัยชนะไฟท์ที่สองแล้ว ยังเป็นอีกก้าวสำคัญในการไต่ระดับสู่เวทีที่สูงขึ้นในอนาคตต่อไป ทางด้าน “เสือแบล็ค” สามไฟต์หลังล่าสุดไม่เป็นดังที่หวัง เริ่มจากพ่ายน็อกให้เคมรันนาบาติ และกุหลาบดำสจเปียกอุทัย รวมถึงผลงานล่าสุดที่มาพลาดอีกครั้งหลังโดนดิมิทรีคอฟสตุน อัดร่วงไปโดนนับ แปด และพ่ายคะแนนเอกฉันท์ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบเจ็ด เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา การกลับมาครั้งนี้ของ “เสือแบล็ค” เปิดรับความท้าทายใหม่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง โดยตัดสินใจลงแข่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิตนักมวย ซึ่งครั้งนี้เขาตั้งเป้ามาเอาชนะแสงอาทิตย์ เพื่อกู้คืนความมั่นใจและศรัทธาแฟนมวยกลับคืนมาอีกครั้ง เมื่อสองนักชกจอมแกร่งโคจรมาเจอกัน ความมันปะทุทะลุสังเวียนแน่นอน มารอลุ้นกันว่าแสงอาทิตย์หรือ “เสือแบล็ค” จะเป็นฝ่ายคว้าชัยศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง